อย่างไรก็ตามฮังการีก็ออกมาแฉ นะครับว่ามีอย่างน้อย10ประเทศเนี่ยพูดเปล่าเปล่าเปล่าไม่ซื้อนะไม่ยอมแลกเงินรูเบิลจากรัสเซียสุดท้ายก็ต้องไปพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซียพึ่งพาก๊าซจากรัสเซีย ก่อนหน้านี้เอ็มมานูเอลมาครองประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศสก็ออกมายอมรับนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยไม่พึ่งพาพลังงานของรัสเซียเมื่อนั้นฝั่งสหภาพยุโรปจะไม่รอดภายใน1สัปดาห์เพราะอากาศหนาวกำลังมาเยือนพลังงานมีความจำเป็นอันดับหนึ่งต้นไม้นะครับกิ่งไม้ที่ใช้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ วันนี้คงหนีไม่พ้นสถานการณ์ที่น่าจับตามองฮะซึ่งส่งผลกระทบ ต่อพวกเราฮะ ที่อยู่ในประเทศไทยและก็อยู่ต่างประเทศด้วยทั่วโลกนะครับจากสงครามที่อุบัติโดยสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซีย ที่ใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิ สถานการณ์ตอนนี้ก็ปรากฏว่าราคาน้ำมันขึ้นนะครับ EU แบนนำเข้า จากรัสเซียนะครับทางหุ้นสหรัฐอเมริกา ปิดบวกแล้วก็ทองคำร่วงอยู่ที่48ดอลลาร์สหรัฐราคาน้ำมันแกว่งตัวปรับขึ้นจากความกังวลอุปทานการตึงตัวท่ามกลางความเป็นไปได้ที่สหภาพยุโรปจะ แบนนำเข้าน้ำมันของรัสเซียนะครับส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกได้แรงหนุนกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำตอนนี้ก็ปรากฏว่าขยับลง ในขณะที่ ไครช์เมียโมเดลก็ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาก็เตือนเตรียมที่จะ รัสเซียเตรียมที่จะผนวก2แคว้นกบฏยูเครนนะครับมอสโกเดินหน้าถล่มเมืองท่าสำคัญสำคัญ รัสเซียนะครับได้มีการเคลื่อนไหวด้วยการโจมตีใหม่ถล่มโอเดชาเมืองท่าสำคัญของยูเครนขณะที่สหรัฐอเมริกาเตือนว่ามอสโก จะทำการเตรียมผนวกลวงสองแคว้นด้านตะวันออกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนอย่างเป็นทางการหลังจากที่ฝั่งสหภาพยุโรป ทำการแบ่งแยกรัสเซียจากโซเวียตรัสเซียเหลือเพียงรัสเซียอย่างเดียวฮะตอนนี้ก็กลัวว่ารัสเซียจะไปผนวกรวมแล้วก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ในขณะที่เยอรมนีนะครับกลับลำหนุนแบนนำเข้านะครับน้ำมันทันทีนะครับไม่เลิกคว่ำบาตรจนกว่าจะได้ข้อตกลงสันติภาพจากยูเครน นะครับ รัฐมนตรีอาวุโส2รายในรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีโอลาฟโซลนะครับบอกว่าเยอรมนีพร้อมสนับสนุน EU ในการแบนการนำเข้าน้ำมัน จากรัสเซียในทันทีและเชื่อว่าเศรษฐกิจ ยักษ์ใหญ่ของยุโรปแห่งนี้จะสามารถยืนหยัด สู้กับสภาวะการขาดแคลนราคาสูงได้ นะครับนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจะไม่มีแผ่นดิน ไม่มีแผนเดินทางเยือนเคียฟนะครับหลังจากที่แผนเดินทาง เยือนของประธานาธิบดีแฟรงค์วอร์เดอร์นะครับสไตน์ไมเออร์ ถูกยกเลิกเนื่องจากเสียงคัดค้าน นะครับซึ่งตอนนี้ก็ แหล่งข่าวทางการทูต ของสหภาพยุโรป2ราย นะครับได้มีการยืนยัน นะครับว่าจะไม่ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานรัสเซียตอบโต้ความรุนแรงของยูเครนจนกว่ามอสโกจะบรรลุข้อตกลงสันติภาพยูเครน และประกาศว่ายูเครนจะต้องเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขสันติภาพนะครับนั่นก็ในขณะที่มีการแบนการนำเข้าในอีกหลายเดือนข้างหน้านะครับมอบเวลาให้เยอรมนีจัดระบบเรือบรรทุกน้ำมัน ทั้งหลายนำไปสู่ท่าเรือทางตอนเหนือของประเทศนะครับถูกจ่ายต่อผ่านลำเลียงต่างๆถูกโรงกลั่น ในสเวอร์ต่อไปซึ่งก็เป็นรายงานที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ เซเลนสกี้นะครับก็โวบอกว่าตุรกีเนี่ยสองมาตรฐานทำตัวเป็นคนกลางแต่อ้าแขนรับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้ นะครับแห่งยูเครนวิพากษ์วิจารณ์ตุรกีอย่างดุเดือดนะครับบอกว่าต่อมาใช้มาตรการต่างๆดึงดูดกระตุ้นนักท่องเที่ยวจากรัสเซียทั้งที่ขณะนี้ นะครับฮังการาพยายามที่จะรับบทเป็นคนกลางในการเจรจากับรัสเซียนะครับภาพระหว่าง เคียฟกับมอสโกซึ่งตอนนี้ แต่ละประเทศก็ยึดประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญของตัวเอง ในขณะที่ฮังการีก็แฉ EU กลัวเสียหน้าที่แท้10ชาติ สมาชิก จ่ายลับๆค่าก๊าซ รัสเซียเป็นเงินรูเบิล นะครับในขณะที่บรรดาผู้นำยุโรปหลายชาติออกมาป่าวประกาศต่อสาธารณะว่าพวกเขา จะไม่จ่ายค่าก๊าซธรรมชาติรัสเซียเป็นสกุลเงินรูเบิล ตามข้อตกลงของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแต่มีสหภาพ EU 10 ชาติที่ในทางเทคนิคแล้วทำตามแผนของปูตินจากการเปิดเผยของจิลจูรี นะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีฮังการีนะที่มีการเปิดเผยลักษณะเช่นนั้นในขณะที่ไต้หวันก็เซ็งนะครับพิษสงครามยูเครนทำสหรัฐอเมริกาส่งมอบอาวุธนั้นล่าช้า กระทรวงกลาโหมของไต้หวันบอกว่าการส่งมอบ ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานนะครับชนิดยิงประทับบ่าสตริงเกอร์ จากสหรัฐอเมริกาล่าช้ากว่ากำหนด เนื่องจากผลกระทบจากสงครามยูเครนแต่รัฐบาลเน้นย้ำให้วอชิงตันส่งมอบอาวุธให้แก่ไต้หวันตามเวลาที่มีการตกลงกันไว้ ในขณะที่รัฐบาลของอิสราเอลนะครับจี้รัสเซียขอโทษ หลังอ้างฮิตเลอร์มีเชื้อสายยิว นะครับรัฐบาลของฮังการีแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงกรณีที่ นายเซอร์เกย์นะครับลาฟรอฟ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียอ้างว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับมีเชื้อสายยิวระบุเป็นความผิดพลาดชนิดที่ให้อภัยไม่ได้ และเป็นการลดทอนความเลวร้ายของโศกนาฏกรรมหมู่ ชาวยิวโดยน้ำมือของนาซี นะครับในขณะที่ไขปริศนาอดอล์ฟ ฮิตเลอร์มีเชื้อสายยิวหรือไม่ฮะปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นร้อน นะครับ กลางข่าวสงครามยูเครนกับรัสเซียเมื่อรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศออกมายืนยันว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับผู้นำหนวดจิ๋วแห่งพรรคนาซีเยอรมนีมีเชื้อสายยิวทั้งที่รู้กันดีว่าฮิตเลอร์เป็นคนเกลียดยิวเข้ากระดูกดำ และอยู่เบื้องหลังการล่างล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวถึง6ล้านคนในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ข่าวลือเรื่องเลือดยิวในตัวฮิตเลอร์ไม่ใช่เพิ่งเกิด แต่เป็นเรื่องที่ซุบซิบกันมานานเป็นร้อยกว่าปีมาแล้ว นะครับนักประวัติศาสตร์ชาวออสเตรเลียเป็นผู้เขียนชีวประวัติเล่มแรกของอลัวฮิตเลอร์นะครับบิดาของผู้นำนาซีนะครับให้ข้อมูลกับ AFP ว่าอลัวนั้นมีประวัติที่คลุมเครือและไม่มีใครทราบแน่ว่าบิดาของเขาเป็นใครข่าวลือที่ฮิตเลอร์มียิวเป็นยิวนะเป็นเรื่องที่พูดมาตั้งแต่ปี 1992 และถูกโหมกระพือโดยศัตรูของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หลังจากที่ผู้นำนาซีก้าวขึ้นปกครองในเยอรมนีตั้งแต่ปี 1993 หลังจากสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง เรื่องนี้ก็ถูกลื้อฟื้นมาอีกครั้งโดยมีการบันทึกความทรงจำของฮันฟรังส์นะครับที่เคยทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองเขตกักกันชาวยิวในโปแลนด์ในบันทึกการแพร่ภายหลังนะฟรังก์ถูกประหารชีวิตก่ออาชญากรรมสงครามในปี 1946 เขาเล่าว่าผู้นำนาซีเคยขอให้ ช่วยสืบประวัติฮิตเลอร์อย่างลับๆนะครับฟรังก์อ้างว่าฮิตเลอร์บอกกับเขาว่าลูกหลานคนหนึ่งเอาเรื่องนี้มาทำการแบล็กเมย์ก็เลยเป็นประเด็นที่ ถูกขุดคุยเป็นร้อยปีจากอดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับเหตุการณ์ช็อกเกิดขึ้นทอร์นาโดถล่ม แคนซัสบ้านเรือนปลิว ราวกับกระดาษได้รับความเสียหายนับพันหลังเลยทีเดียว สื่อต่างประเทศเผยแพร่คลิปวิดีโอสุดช็อก นะครับวินาทีทอร์นาโดถล่มนะครับหลังอาละวาดก่อความเสียหายแก่บ้านเรือนกว่า 1,000 หลังในเคนซัสสหรัฐอเมริกา ล่าสุดเหลือเชื่อไม่มีใครเสียชีวิตจากภัยพิบัติทางธรรมชาติในครั้งนี้แต่อย่างใด อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในอินเดียและเป็นพิธีแต่งงาน ปรากฏว่าเจ้าสาวอินเดียให้ลูกแต่งงานกับแขกแทน ปรากฏว่าเคืองเจ้าบ่าวเมาแอ มาไม่ทัน นะพ่อ เจ้าสาวอินเดียรายหนึ่งตัดสินใจยกลูกสาวให้แต่งงานกับญาติของตัวเอง หลังจากเจ้าบ่าวตัวกิ่งมัวกงเล่ากับเพื่อนจนเมาแอและเข้าพิธีไม่ทัน นะครับพิธีวิวาเกิดขึ้น 22 เมษายนที่เขตบูดานา ในรัฐมหาราชโดยญาติได้เตรียมพิธีแต่งงานตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นฤกษ์มงคลแต่ปรากฏว่าเจ้าสาวและญาติต่างรอแล้วรอเล่าก็ยังไม่พบเจ้าบ่าวเสียทีเนื่องจากพิธีถูกเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยเจ้าสาวจึงปรึกษากับญาติคนหนึ่งที่มางาน ตัดสินใจนะฮะพ่อเจ้าสาวนะฮะก็ตัดสินใจยกลูกสาวให้กับเขาสุดท้ายฝ่ายชายมาถึงวิธี 22 นาฬิกานะครับซึ่งตามรายงานบอกว่ามัวแต่ดื่มสังสรรค์เต้นรำกับเพื่อนๆจนลืมเจ้าบ่าวกับเพื่อนเมาหนัก มาถึงพิธีตอน 20 นาฬิกาแทนที่จะเป็น 16 นาฬิกาก็เลยมีปากเสียงกันขึ้นเพราะเราตัดสินใจได้แต่งงานลูกสาวกับญาติคนอื่นไปแล้วนะครับ แม่เจ้าสาวให้สัมภาษณ์กับสื่ออินเดียทูเดย์นะครับข่าววิวาห์ล่มลักษณะเช่นนี้ มี ได้ยินอยู่บ่อยๆในอินเดียโดยก่อนหน้านี้มีเจ้าสาวรายหนึ่งตัดสินใจล่มการแต่งงานหลังจากที่เพิ่งรู้ว่าเจ้าบ่าวของเธอนั้นเป็นคนที่ไม่รู้หนังสือ ในเชิงปรากฏการณ์นะสถานการณ์ที่น่าสนใจคือเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียนะฮะคงเป็นมาตรการสำคัญนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรการพลังงานนะครับจนถึงขณะนี้การเคลื่อนไหวของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับยกตัวอย่างเช่นฮังการีก็ออกมาแฉว่า10ประเทศเนี่ยนะที่บอกว่าจะมาเล่นงานรัสเซียเนี่ย อาจจะคว่ำบาตรรัสเซียสุดท้ายก็ยอมจ่ายเงินรูเบิลให้กับรัสเซียนะครับ อย่างเยอรมนีบอกว่าโอ้ยนะฮะจะไม่ซื้อ ก๊าซพลังงานจากรัสเซียแต่สุดท้ายก็กลับไปซื้อก๊าซพลังงานของรัสเซียทำไมสถานการณ์เป็นแบบนี้ทำให้ตลาดหุ้นแกว่งไปแกว่งมานะครับและสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับรัสเซียยังคงรุกไปอย่างต่อเนื่องสหรัฐอเมริกาใช้วิธีการดิสเครดิตหรือลดความน่าเชื่อถือ รัสเซียโจมตีเรื่องของวลาดาเมียร์ปูตินว่าปูตินนะกำลังเป็นโรคพาร์กินสัน อาการมือสั่นกำลังเกิดนะครับขณะเดียวกันก็มีการประเมินว่าการบุกยูเครนครั้งนี้ก็จะมีการผนวกเหมือนกับมีการผนวกไครเมียหลังจากที่ฝั่งสหภาพยุโรปที่นำโดยสหรัฐอเมริกาเคยแบ่งแยก โซเวียตรัสเซียแล้วก็มีการวางบันทึกข้อตกลงไว้ว่าจะไม่รุกรานรัสเซียอีกนะหลังจากที่เคยเป็นโซเวียตรัสเซียมาก่อนจริงๆแล้วนะครับยูเครนก็เคยเป็นจังหวัดหนึ่ง นะครับของรัสเซียแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกายั่วยุ นะครับนำยูเครนนะครับเข้าสู่นาโต้จึงเป็นที่มาของสงครามที่กำลังเกิดขึ้น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในเชิงสถิติหลังจากวันที่ 1 และ 16 พฤษภาคมพุทธศักราช 2565 แล้ว สถานการณ์จะหนักขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมาตรการการคว่ำบาตรมาตรการการความใช้ความรุนแรง การใช้ขีปนาวุธ ตอนนี้ก็เริ่มใช้กันแล้วในยูเครนที่เป็นสมรภูมิอย่างไรก็ตามเกมนี้สหรัฐอเมริกาพยายามจะลากให้ยาวที่สุดมาตรการการคว่ำบาตรที่บอกว่าจะพยายามให้ฝั่งสหภาพยุโรป 22 ประเทศให้เสียงส่วนใหญ่ทำการคว่ำบาตร นะครับแต่ประเทศไหนไปทำการซื้อประเทศนั้นก็จะถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงของฝั่งสหภาพยุโรปด้วย ทำให้โดยส่วนใหญ่จนถึงขณะนี้ลากยาวเรื่องของการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าก๊าซอย่างไรก็ตามฮังการีก็ออกมาแฉ นะครับว่ามีอย่างน้อย10ประเทศเนี่ยพูดเปล่าเปล่าเปล่าไม่ซื้อนะไม่ยอมแลกเงินรูเบิลจากรัสเซียสุดท้ายก็ต้องไปพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซียพึ่งพาก๊าซจากรัสเซีย ก่อนหน้านี้เอ็มมานูเอลมาครองประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศสก็ออกมายอมรับนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยไม่พึ่งพาพลังงานของรัสเซียเมื่อนั้นฝั่งสหภาพยุโรปจะไม่รอดภายใน1สัปดาห์เพราะอากาศหนาวกำลังมาเยือนพลังงานมีความจำเป็นอันดับหนึ่งต้นไม้นะครับกิ่งไม้ที่ใช้มาเป็นพลังงานจะไม่เพียงพอและจะเป็นอันตรายในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจนถึงขณะนี้เกมที่สหรัฐเดินอยู่ต้องการจะยืดเวลาให้มากที่สุดเพื่อที่จะบั่นทอนความเข้มแข็งของรัสเซียแล้วก็พยายามนำประเทศต่างๆมารุมกินโต๊ะรัสเซีย แต่จนถึงขณะนี้เกมที่เกิดขึ้นนะครับในฝั่งของรัสเซียกำลังได้เปรียบและการรุกรานในยูเครนกำลังเกิดขึ้นและมีโอกาสที่จะบุกไปทั้งโปแลนด์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์มากขึ้นหลังจากที่แสดงตัวชัดเจนว่าจะเข้าร่วมกับนาโต้นั่นหมายความว่ากลับกันก็เป็นโอกาสทอง นะครับที่รัสเซียจะสามารถผนวกโปแลนด์ ผนวกสวิตเซอร์แลนด์นะครับผนวกยูเครนเข้าเป็นหนึ่งเป็นเดียวกับรัสเซียอีกครั้งหนึ่งและเพิ่มกำลังเป็นโซเวียตรัสเซียนะครับซึ่งล่าสุดนะครับการรุกเข้าไปในยูเครนนั้นที่เมืองมาริอูโป ธงที่ถูกยกขึ้นมากลับกลายเป็นธงของโซเวียตรัสเซียในอดีตนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ